สั่งชีตนะครับทาง Facebook นะครับห่อมาอย่างดีเลยชีตแก้สมการนะครับ ของน้องๆมัธยมและประถม ดูเช่นนี้ นี่ออกมาแล้ว ห่อมาอย่างดีเลยโอ้แพ็คสวยงามมากเฉลย อย่างเก่ง อยากเก่งเลขแก้สมการนี่ซีนมันสวยเลย ซีนสวยงามมากคือว่าใช้ได้ครับ เดี๋ยวเรียบแกะให้ ซีนสวยใช้ได้ครับแกะมา เนี่ยมาเป็นอย่างนี้นะครับ วิธีการแก้สมการ โอเคอันนี้ แพ็กเกจ นี่คืออะไรเอ่ย อ๋อนี่แบบฝึกหัดนะครับ แบบทำนะครับ อันนี้น่าจะเป็น เป็นชุดเฉลยให้นะครับโอเค สวยงามนะครับแพ็ค มาอย่างดีเลยนะครับ